อาการเนี้ย เชื่อเลยว่าเลขเราจะมาไม่3ตัว ก็เด้งบนล่าง
ครับ
นะ
4
ที่บ้านไม่มีไม่
2 6
ผมชอบตัวนี้ ก็อย่าให้เขาซื้อเลยครับคนพวกนั้นมาถ่วงเรามากกว่าเอาอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบ เลิกดูครับอาการนี้ เดี๋ยวรู้เลย มั่นใจว่า3ตัว
3ตัวแน่นอนนะครับ
ครับมั่นใจงวดไหนผมยาวนี่โอ้ยตลอดเลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวนะครับ
งวดก่อนผมก็ไปตัด ผมนะ97อ่ะ
ครับ
มาฟังอาจารย์พูด
วันนี้ใครๆก็จะไปตัดเหมือนเดิม
อ๋อ
เป็นลางนะครับ
นะครับทีเนี้ย
ต้องตัดผมเอาเคล็ด
ก็งวด1 ตุลาเนี่ยไข้น่ะ ไข้ถึงขั้นที่แบบว่า อันนั้นเดินไม่ได้อันนั้นเป็นไข้หวัดใหญ่แต่นี้เป็นธรรมดาก็เลยไม่หนัก ก็ลุกไม่ได้ก็เลยงวดนั้นแต่มาหายไข้วันสุดท้ายก็คือตอนลากลำโพง
ได้แล้ว แต่ว่าป้าหนู เอถูกแล้วไปให้ที่หลังก็บอก
ครับ
แล้วก็ลุ้นเลขตอนลุ้นเลขก็ให้ไข้เต้นไม่ค่อยได้แต่เลขก็เข้า202
แฟน
อืม
แท็กซี่มาให้
ผมนี่ซื้อ202ประมาณ91ใบ
ครับ
แต่ไม่ถูกรางวัลที่1แต่ลอตเตอรี่มีใบหนึ่งใกล้เคียงสุดผิดตัวหน้าตัวเดียว นะครับ ก็งวดนี้ อาการเนี้ย เชื่อเลยว่าเลขเราจะมาไม่3ตัว ก็เด้งบนล่าง
ครับ
ต้องวิ่งตัวเร็ว
บ่ 3ตัวก็เด้งบนล่างมีลุ้นเลยและเลข3ตัวที่คิดว่า ถ้ามานะก็คงเป็นเนี่ย
นะ
4
ที่บ้านไม่มีไม่
2 6 โอ้
ยังชอบตัวนี้
เลขธูปเลยนะครับเด้อ
ยังชอบเลขทูบงวดนี้ชอบเลขทูบ
426 เลขทูบเลยนะครับ
แล้วก็ชอบสุดท้ายก็คือ62นี่ชอบมาก
62
เลขทูบสามารถกลับหัวได้แต่ว่ากลับไว้นิดเดียวพอเราเอาตัวตรงมากกว่า
ครับ
นะครับ
ว่าไม่รับ
ส่วน638 632ผมคิดว่าสวยทุกตัว แต่งวดนี้ซื้อง่ายครับไม่อั้น
อืม
ซื้อง่ายมาก ปกตินี่เปิดขึ้นนี่แดงเล่นไม่ได้เลยแต่ครั้งนี้เก็บได้หมด
ครับ
แล้วก็ครั้งนี้ครบเลิกหมดแล้วลอตเตอรี่ในแอปผมได้หมดแล้ว แล้วก็เลือกซื้อแบบสบายใจ ไม่เหมือนงวดก่อนไปแย่งเขามา
ได้ ได้ทั้งหมดกี่ใบ
200-300 ใบ
200-300 ใบ
ประมาณนี้ครับก็ตามสูตรก็
ครับ
วันนี้ยังไม่หนักก็เลยเอาแค่นี้
ยังไม่หนักแล้ว
ไม่หนักยังไม่หนักก็คือถ้าหนักนี่ก็จะ
ยังไม่หนัก
อัดกว่านี้นะครับเนาะ
ครับ แต่ว่าคาดว่าเดือนมีนา น่าจะ
1 มีนาคือให้เราสังเกตตอนศูนย์หลุด ศูนย์หลุดปั๊บงวดต่อมาเรายังเอาไม่ได้นะ
ครับ
ทูบเรากลับหัวจำได้ไหมเฮ้ย
ใช่
ตอนศูนย์เราหลุด1 พฤศจิกา16 พฤศจิกาทูบเรากลับหัว 90ทูบงวดนั้นเรา60งวดนี้อาจจะกลับหัวเป็น92ก็ได้
ครับ อืม
แล้วก็พอมา ต่อมา1 ธันวาเราก็เด้งบนล่าง91กับ 97เลย1
ครับ
มีนาเราจะเด้งบนล่างแต่คิดว่างวดนี้แต่คิดว่าน่าจะมาตั้งแต่งวดนี้เลยเพราะว่า
อืม
หนึ่งไข้สองความรู้สึกที่ พวกที่ไม่ชอบเรานี่ไม่ซื้อกับเราแล้วผมจะไปบอกปู่แล้วว่าไอ้พวกที่ด่าเรามันออกไปแล้ว
คนด่าไม่ซื้อ
ทีนี้ก็อย่าให้เสียศรัทธาก็ต้องให้ลูกศิษย์ที่เขาเคารพนับถือศรัทธาเนี่ยอย่าให้เขาผิดหวังมาก ก็สงสารเขาเขาตั้งใจมาไกลก็ไกลเลขไม่ถูกเขาก็ยังมาเขายังมาไหว้ยังมานี่ก็อย่าให้เสียศรัทธาคือต้องทวงบัลลังก์
ครับ
ก็
ทวงบัลลังก์
มาแต่ว่า ก็ที่ผมบอกว่าทำไมถึงจะไปหนักหนึ่งมีนาคือผมจะดูแนวทางว่ามันจะไปที่ทางไหน นะครับเพราะว่าปีใหม่แล้วมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตัวเลขมันเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆเราก็จะดูทิศทาง แต่คิดว่างวดนี้ยังมีความรู้สึกว่าเอ๊ะพวกที่ไม่ชอบเรามันไม่ซื้อแน่นอน
อืม
รู้สึกดีด้วยซ้ำก็อย่าให้เขาซื้อเลยครับคนพวกนั้นมาถ่วงเรามากกว่า เพราะว่าไอ้คนพวกนี้มาด้วย ผมไปเห็นคอมเมนต์ที่บอกว่าซื้อตามงวดแรกกูก็โดนแดกอย่างเงี้ยแล้วงวดที่เข้าทำไมคุณไม่ซื้อคุณป้า
อืม
ทำไมคุณไม่ซื้อคุณไม่โทษตัวเองผมเข้ามากี่งวดล่ะ
อืม
เป็ด8งวดคุณไม่ซื้อคุณมาซื้องวดที่มันหลุดแล้วคุณก็ด่าผมก็แปลกนะงวดที่เราเข้านี่ไม่เคยชมหรอก หลุดปั๊บนี่ด่าผมถาผมเยอะแยะเลิกให้ได้ไหมเลิกนั่นได้ไหมนะครับ ถ้าจะให้ผมเลิกให้นะครับก็คือกองฉลากก็ต้องเลิกออก ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็หลายคนบอกว่าทำไมไม่ให้พวกผมก็ลงแค่ช่องพวกผมนะแต่ว่าเขาเอาไปปล่อยกันนะเพจปลอมเขาเอาไปปล่อยนะคุณก็ต้องดูด้วยนะไม่เพจปลอมนะครับ ก็อั้นผมแนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่ครับ
ครับ
ฉะนั้นลอตเตอรี่ไม่มีอั้นนะครับนั่นผิดกฎหมายแล้ว
อืม
นะครับเนาะคือมันจะมีปัญหาแก้เลขอั้นอยู่ก็คือกลางปีนี้เนี่ยเขาจะทดลองออก3ตัวบน3ตัวโต๊ดนะ
อืม
เนี่ยจะแก้ปัญหาเลขอั้นได้นะครับเนาะซึ่งผมให้เป็นแนวทางแล้วก็คอมเมนต์หนึ่งที่ไม่ชอบมากก็คือบอกว่ามึงรู้ไม่ซื้อเองผมบอกทุกคลิปว่าผมไม่รู้ถ้าผมรู้ผมก็จะซื้อเองแล้วเอาเงินมาแจกครับกรุณา ใช้ เซลล์สมองที่มีมาฟังด้วยนะครับเนาะจะได้เนี่ยแล้วก็ วันๆพวกมึงไม่หาแดกเลยหาแดกแต่กับคน เนี่ยดูถูกคนอื่นนะครับตัวเองหาแดกไหมน่ะตัวเองมาด่าคนอื่นอยู่น่ะไปดูก่อนว่าผมทำอะไรนะธุรกิจผมมีมากมายผมไม่มาอยู่ตรงนี้ผมก็สบายนะครับเนาะฉะนั้นก่อนที่จะดูถูกคนอื่นน่ะให้ศึกษาก่อนนะครับเนาะพวกผมนี่แหละหาทำมาหากินแน่นอนครับนี่ถ่ายคลิปเนี่ยก็ได้ตังค์นะครับเนาะอย่ามาดูถูกคนอื่นนะครับนะ
อืม
ก่อนที่จะดูถูกคนอื่นนะไปดูตัวเองก่อนนะครับเนาะไปใส่หนี้เจ้าของให้เมิดก่อนนะครับ เกลียดมากเลยแล้วก็อยากดูว่าอาจารย์ทำอะไรนะ EP 13ตามรอยนาคาไปเบิก
ครับ
เลยโทรหาไอ้มัมมาอยู่อ่ะ คือจริงๆเราไม่จำเป็นต้องมาอวดหรอกเฮ้ย
<laughs>
พี่ผมรวยนะ
ครับ
ผมมีโรงงานนะผมทำร้านสกรีนเสื้อเลยนะผมทำปลาร้าผมทำโรงน้ำผมทำรีสอร์ทเราไม่จำเป็นต้องมาอวดครับสิ่งที่เราควรที่จะอวดก็คือความดีครับ
ครับ
สิ่งที่อาจารย์ทำตรงนี้ทำไมถึงตั้งสำนักนะครับหนึ่ง ปู่บอกว่ามึงสร้างกูขึ้นที่นี่มึงจะร่ำรวยนั่นคือคำที่ปู่เคยบอกผมผมก็เลยสร้างขึ้นการที่มีสำนักนี่ดีต่อชาวบ้านและก็อำเภอเพราะว่าอะไรชาวบ้านมีรายได้ครับคนมาเที่ยวชาวบ้านก็ได้ขายของแล้วที่นี่ไม่เคยเก็บค่าเช่า
อืม
ฟรีทุกร้านครับถามมึงเลยร้านไหนผมเก็บมาเตะผมได้เลยน้ำก็ให้ใช้ฟรี
ครับ
ลอตเตอรี่ฟรี ที่จอดรถเราก็เช่าให้แล้วมีผู้ใหญ่ใจดีช่วยมาด้วยนะครับ
ครับ
เรากำลังถาม ซื้อที่ตรงนี้อยู่นะครับเนาะ
อืม
เพื่อทำที่จอดรถ ห้องน้ำถ้าเราจะเอาจริงๆนะผมรวยแน่นอนครับค่ารถคันละ40 บาทพันสมมุติพันคันก็ 4,000 ละ
ต่อวัน
เนี่ยต่อเดือนเท่าไหร่แล้วเอ้าค่าที่เช่าลอตเตอรี่ค่าที่เช่าขายของค่าห้องน้ำคนละ 5 บาทคือถ้าจะเอาจริงๆอ่ะรวยครับแล้วก็ค่าธูปถ้าตั้งราคาเลยรวยแล้วอันนี้แล้วแต่ศรัทธาใครไม่หยอดก็หยิบไปเลย
ครับ ครับ
ให้จุดฟรีด้วยนะครับไม่ได้สนใจตรงนั้นนะครับเนาะนี่คือ สิ่งที่มีสำนักมันก็ดีต่อชุมชนด้วยนะครับเนาะชาวบ้านมาขายเขาก็พอได้ มีเงินใส่นะครับ ก็หลายคนก็ เอาอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบ เลิกดูครับ
อืม
แต่ผมงงนะ กูไม่ชอบเลย คนเดิมนี่ตามเม้นประมาณ10 คลิปขนาดพี่เป็น FC ผมพี่ยังไม่ได้ไปเม้นเลยแปลว่าเขาเป็น
อืม
FC กว่า คือถ้าไม่ชอบเราจะดูไหมไม่ดูนะผมไม่ดู
<chuckles>
ไม่ดูครับเดี๋ยวก็รู้นะครับแล้วก็ชอบพูดใส่ผมว่าปู่คัดคนก็คัดจริงๆก็คัดคนแบบพวกพี่ออกถ้าคนแบบ คุณน่ะไม่ตามไม่ดูเดี๋ยวรู้
อืม
เดี๋ยวได้รู้นะครับว่าจะหมูหรือจ่านะครับคือเลขเนี่ย สมมุติเขาบอกว่าทั้งวันนี้ไม่มาแล้ววันนี้ไม่มาเราก็เอางวดหน้าครับ
ครับ
จะเป็นอะไรเราจะตายกันไหมถ้าเราตายก็ตายไปเลยใช่ไหมเราก็ไม่ได้ตายนะครับก็มันเป็นแนวทางถ้าผมอยากรู้แล้วก็จะมาเม้นว่าถ้ามันอยากรู้น่ะมันรวยไปแล้วอ๋อก็จริงนะครับแต่ว่าไม่ได้อยากรู้ถ้าอยากรู้ก็จะคงบอกยูทูบเบอร์ทุกคนเนี่ยซื้อเลยตัวละล้านใช่ไหมล่ะ
ครับ
อันนี้เราก็เป็นแนวทางนะครับแต่ว่าอาการนี้ เดี๋ยวรู้เลย มั่นใจว่า3 ตัว
สามตัวแน่นอนนะครับ
ครับมั่นใจ
อาการนี้มั่นใจสามตัว
นะครับเราก็ คิดว่า
ป่วยนานกว่าปกตินะจ๊ะเนาะ
ไม่ครับครั้งนี้ป่วยแป๊บเดียวแต่ว่าอาการรวมๆมานานแต่ว่าครั้งนี้เป็นไข้ก็เป็นแค่กลางคืนตื่นเช้ามาถึงเที่ยงบ่ายหายเลย
แต่แป๊บเดียว อืม
ปกติจะยังไม่เห็นหน้าผมแน่นอนเพราะว่าคนเป็นไข้มันเราจะรู้กันอยู่ ก็ <coughs> แต่ว่าปู่หนึ่งปู่อยากให้พักด้วยตลอดระยะเวลา3 เดือนเนี่ย เคยเห็นผมหยุดงานไหมล่ะ
เนาะ
ผมมาทุกวัน ผมก็มาวันไหนก็มาแล้วมาแล้วเหนื่อยไหมยืนวันละ3 ชั่วโมงข้าวไม่ได้กินอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ก็เลยปู่ก็เลยสั่งให้พักแล้วก็ปู่มาบอกด้วยว่า ปู่จะใช้พลังจากผมด้วยก็เลยทำให้ผมป่วยก่อน
ครับ
เพื่อเอาพลังตรงนี้นะ มาให้หวยเข้า
อืมอืม
ก็ถือว่าดีแต่ว่าเข้าปุ๊บแต่ว่าปู่ไม่เล่นงานหนักเท่าไหร่ก็โอเคนะครับ ถ้าตามความเชื่อก็เชื่อแบบนั้นถ้าตามวิทยาศาสตร์ก็ อากาศมันเปลี่ยนครับก็เลยไข่กันไว้ก่อนเดี๋ยวดราม่าครับ
อืม <chuckles> เดี๋ยวดราม่าอีกเนาะ
ข่อยไข่ย้อน มันหนาวใจน้อยก็ฮ้อนข่อยเลยไข่เนี่ยดราม่าว่าได้ดอกเจ้านะ
ครับ <chuckles>